If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปีควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ขอกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม และนี่เราก็อยู่กับไอตีปาจอยนะ อยู่กับสิบสอง iwinr อาร์อาร์อาร์เป็นเฮียอะไรก็ไม่รู้นะครับผมดีด ดีด ดีดเหลือเกินมาครับผมมาดูว่ากลุ่มแกรนแจ็คพอตนี้แจ้งเกมอะไรกันบ้างในช่วงตีหนึ่งถึงตีสาม วัยรุ่น สาวถ้ำกับช้าง ต้องเจอต้องเจอเฮียหน่อยครับใครที่อยากรู้ช่วงเวลา นะครับผมลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปเลย นะจ๊ะ ตื้อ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 มาครับผมคลิปนี้ไม่นำหนุนให้เล่นตามดูความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมช้าง แห้งโชคลาภและลาภโชค มาดูกันว่าจะมีบังกับน้องเดะโผล่หน้ามาหรือเปล่า พกมาสองร้อยเตะใจเหลือๆถ้าเธอมีให้ฉันใหม่นะครับท่านผู้ชมเอ่ย สิบหมุนไปเกี่ยวเฮียอะไรก็ไม่รู้จังหวะนี้พูดไร้สาระอยู่จังหวะนี้โชว์พาวให้เราดูโป๊ปะยังไงต่อนะครับผม ไอ้ยามาถึงก็โชว์แล้วครับสองคอมโบชิวๆทำเซนเหมือนเรียนมา <laughs> ไปเลยเพื่อน ฟาดกับจอยเลยในจังหวะนี้โชว์ โชว์ โชว์อีกหนึ่งทีฮัลโหลเงียบจัดประหลัดบอก แล้วคุณหนีไปเกมใหม่แม่งเลยลงพร้อมมันสามช่องเลยนะครับ โครมระยา ระยวยระยาจังหวะนี้เครื่องทงเครื่องเทศ มาหมดเกมนี้โอ้โหนะอาบัง อย่า โลโลโลเทสเทสเทสเสียงเสียงดังเสียงเบาก็ขอไปด้วยแล้วกันนะผมคอมเมนต์บอกกันได้ โบรไหมลูก กดทีนี่ลมหายใจกูจะหมดรอหมดตัว ย่างไง รู้สึกว่ามันจะแปลกๆประหลัดบอกกันแล้วนะตอนนี้ แปลกๆกันแล้วตอนนี้แปลกๆอุ้ยเครื่องเทศช่องแรกโอ้โหเชี่ยเอ้ยไม่มาครับผมเต็มจงเต็มจอกันเลยเมื่อกี้แสงมันจ้าเหลือเกิน เหมือนจะแข็งหน่อยนะวันนี้ โอ้ย เริ่มง่วงเริ่มเงี่ยงอีกแล้วตอนนี้จังหวะนี้ห้าบาททีเผลอไปโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าจังหวะนี้ฮัลโหลไม่ติดที่อะไรเลย เอาจริงดิเพื่อนอุ้ย เพิ่งด่าไปเมื่อกี้เพิ่งด่าไปยังยังไงต่อครับเครื่องเทศแล้วยังไงเพื่อน คืน scatter ให้กันหรือเปล่าวันนี้ยังยังเอ้ายังเฮียอะไรล่ะมาเฉยด้านบนสุดมองไม่เห็นนะครับ กูก็มองแบบโฟกัสตรงสามช่องแรกนะครับสรุปมาด้านบนเฉย scatter ไอ้เค เอ้ามาถึงดอกแรกก็มาโบ๊ะเฉยครับร้อยห้า มาดิขอคืนขอคืนเลย ขอคืนเลยเพื่อน โพโพเลขสิบบาทติดวายติดวายได้ไงต่อเจบอเคจากปลายจ้องโอ้คูณเก้าไปหนึ่งที อัศระบาระหึ่มกันเลยทีเดียวเชียววันนี้โป๊ะเข้าไปอีกหนึ่งทอกโอ้โห ชวดยอด ชวดยอดกันเลยท่านผู้ชม ไหลแบบไหลไม่ยงไม่ยั้งไม่หยุดไม่หย่อน ร้อยเจ็ดสิบ <laughs> กูคิดว่าไหลเยอะไอ้สัตว์เอ่ยเพียสองพัน เป็ดสองร้อยกูก็ปล่อยให้มันหมุนติ้วติ้วอยู่นั่นแหละ โจ๊ะ ห้าร้อยแล้ววะมา สู้ตายวัยสรุ่น เป็นกำลังใจเฮียด้วยการกด subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจเล่นกันต่อจะทำคลิปมันๆกันให้ดู เพลงนี่มันสนั่นหูเหลือเกินจังหวะนี้หูฟังดีหรือว่ายังไงก็ไม่รู้ โจะ โจะคิวโจะคิวแล้วยังไงเพื่อนลูกเอกูขาดช่องเดียวเองเมื่อกี้ รางวัลได้ไป สี่เก้าเก้าเลยเลขโคตรสวยนะครับชาบูหมูกระทงหมูกระทะกันเลยนะ มีทะเลเผาปลานงปลานึ่งพร้อมนะครับผมดอกเมื่อกี้ ใบสิบบาททีเพื่อไปทีครับพี่ เหนื่อยเลยกู อุ้ยบัง บังแล้วยังไงเลขสิบเลขสิบติดวายช่องที่สองช่องที่สองติดบังบังติดวายเอหนึ่งทีโอ้โหสลับไปสลับมาสับขาหลอกงงไปหมดแล้วจังหวะนี้บังอีกแล้วสิบมาต่อนงต่อเนื่อง โอ้แม่เจ้า บลาเจ้าช่วยสกายสามพันเลยเพื่อนสามพันเก้าอ่ะเพื่อนสี่พันไปเลยแล้วกันนะครับผมเศษนิดๆหน่อยๆไม่พลื้อ จังหวะนี้อย่างสวยเลยนะครับอย่างไงต่อเม็ดโอเคสองคอมโบแต่ว่ามาเรื่อยๆเรียงๆได้อยู่โอ้โหบังเต็มจออีกแล้วดอกนี้ น้องเดะไว้มาเลยแต่ไกล ไหวช่องที่สามติดบังอีกหนึ่งทีสลับสับขาหลอกกันสองตัวจังหวะนี้ว่ายังไงไม่ตัวอื่นออกโรงกันเลยนะครับท่านผู้ชม ไล่เรียงและเรียงรายสามร้อยห้าสิบสี่ สี่พันแปดไปแล้วไหลจัดว่าสองบังสองบังกับสองเดะ <laughs> พัดกันมาซะอุ้ย เพิ่มห้าสิบบาทกดทีเดียวติดฟรีเฉยกู อ้าย ดวงบัดนี้ดวงบ่นี้ ดวงบ่นี้ เอ้ย โจะเข้าไปลูกพี่อืมเป็นยังไงเพื่อนโอ้โหไอ้ยังไงต่อครับผมคูณซองมาติดเครื่องเทศบวกเลขสิบบวกน้องมาหรือน้องวัวก็ไม่รู้ วัวนะพูดผิดวัวเออสวยสวยเข้าไปโป๊ะป้าเข้าไปคูณสิบซองเข้าไปพันสามดอกนี้เยี่ยมยุดเยี่ยมยอด แตกไม่พักเดี๋ยวรักซะเลย บังเอาเรื่องบังเอาเรื่อง เก้าพัน ครับฟรีนี้ bet ห้าสิบอย่างไงหมื่นสี่ไปแล้วจังหวะนี้ขึ้นเมื่ออย่างรวดเร็วและเร็วรวดเร็วรวดกันเลย ห้าหมุนห้าหมุนเพื่อนห้าหมุนโจะโจะโจะลูกโจะไปเข้าไปเลขสิบติดคูณสองคูณสามคูณสามติดกระเช้าดอกไม้บวกเครื่องเทศบวกน้องเบ๊บวกเลขสิบไปหนึ่งที โอเค เอาวะ พันห้าหกสิบเจ็ดนะครับท่านผู้ชมเอ๋ย หมื่นห้าเข้าไปแล้วโอ้ย ไอ้ดอกไม้มาจัดส่วนไปได้ทั้งส่วนแล้วกูจังหวะนี้ลูกเจมาตบอีกหนึ่งทีนะครับผมได้น้อยแต่ได้นะ ไปอีกหนึ่งทีนะครับสามหมุนสุดท้ายนี้ว่ายังไงครับเจเจ เจหรือบางก็ได้มาเหอะสักตัว น้องวัวก็ดีน้องวัวก็ได้จังหวะนี้อุ้ย อายาไม่ติดเฉยเลยนะครับมีคูณ แม่เหย โอเคถือว่าไหลเลยได้หนึ่งหมื่นหนึ่งพันคือหลุดหลุดเลย สุดจริงนะครับวันนี้ก็ได้ไปเนี่ยเงินหกสิบหกเค สุดจริง bet ห้าสิบบาทขึ้นฟรีสปินเฉยนะครับหน้าสั้นกันไปเลย ช่วงเวลานี้ให้ห้าดาวกันไปเลยกับเกมนี้นะครับ The Best จริงๆเล่นได้ทุกวี่ทุกวันเลยกู ใครชอบคลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์เป็นใจกันด้วยนะครับผมท่านใดที่อยากดูช่วงเวลานะครับ ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปนะครับผมถ้าเรียกคืออ่ะถ้าเฮีย ถ้าเฮียลืมปักหมุดก็ไปหาที่หน้าคลิปอื่นนะ ก็ไปแล้วบ๊ายบาย